สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาหาหน่อไม้กันนะครับ วันนี้เราหยุดงานหนึ่งวันนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พามาหาหน่อไม้กันนะครับ วันนี้หน่อไม้อยู่ข้างที่ทำงาน อยู่ข้างที่พักของเรานะครับ หน่อไม้ดูนะครับ เห็นไหมครับกำลังขึ้นเลย หน่อไม้ นี่นะครับ หน่อไม้หน่อไม้อยู่ข้างที่พักของเรานี่เอง หยุดงานหนึ่งวัน หาอยู่หากินแบบวิถีชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ หน่อไม้ ฝนตกทุกวันเลยดูผลงานของเราวันนี้โอ้โห ดูนะครับทำอะไรกินดีหน่อไม้วันนี้ของเรา เนี่ยเยอะแค่ไหนดูนะครับ อืม อืมอืม อืมดูดิครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แม่บ้านของเรากำลังปอกนะครับ นี่ หน่อไม้ ไม่ต้องไปซื้ออาหารให้ยากนะครับ วันนี้มีหน่อไม้ พักผ่อนหนึ่งวัน หาหน่อไม้กินกันครับวันนี้ ครับหน่อไม้ตลอดแนวนะครับ ของเรา เห็นไหมครับ